สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมไปเจอคลิปที่น่าสนใจอยากจะเอามาแชร์อีกแล้วนะครับ <laughs> ก็อันนี้มันจะผมได้คลิปมาจากช่อง Top Lao Story นะครับ หรือว่าเรื่องเรื่องพันลาวเนาะน่าจะใช่นะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ช่องเรื่องพันลาวก็เขาก็ได้แชร์ เขาก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการที่นักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวที่หลวงพระบางนะครับ แล้วก็มีคนมาชวนให้ไปใส่บาตรโดยที่ก็ก็ไม่ได้ตั้งใจจะอยากใส่บาตรนะครับ แต่มีคนชวนบอกว่าคนละร้อยบาทก็เลยตัดสินใจว่าจะไปใส่บาตรนะครับ ทีนี้มันแลดูเป็นเหมือนขบวนการนะครับ เพราะว่าพอไปนั่งใส่บาตรปุ๊บเนี่ยมีพระเณรเดินมาเยอะมากนะครับจำนวนเยอะซึ่งของใส่บาตรที่เขาเตรียมไว้มันก็ไม่พอ ทีนี้แม่ค้าก็เอาของมาเติมให้เรื่อยๆนั่นนะครับ คือสรุปแล้วรวมแล้วจากราคาที่ตกลงไว้ว่าสามร้อยบาทก็สามคนก็รวมประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ซึ่งทางช่องลาวเขาก็บอกว่าเกือบล้านกีบนะครับ ถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทตอนนี้มันก็ประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น กีบนะครับ เกือบล้านกีบ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์คลิปต้นฉบับไว้ที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆสามารถไปติดตามดูคลิปต้นฉบับได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ
ท่องเที่ยวลาว หลังนักท่องเที่ยวไทยแห่วิจารณ์ยับมาเที่ยวลาวแต่กลับถูกแม่ค้าลาวโกงเงินเป็นล้านกีบ จนเฮ็ดเอาคนไทยหลายคนเสียความรู้สึกคิดผิดแล้วที่เดินทางมาเที่ยวสปป.ลาว ซึ่งต่อกับเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นกระแสดังประเด็นฮ้อนแบบชั่วข้ามคืน หลังจากในเมื่อวานนี้วันที่เก้าตุลาสองพันยี่สิบสาม ในสื่อสังคมออนไลน์ประเทศลาวได้มีการแชร์ต่อๆกันถึงเหตุการณ์ของนักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางมาเที่ยวหลวงพระบางประเทศลาว แต่สุดท้ายก็ต้องมาเจอกับประสบการณ์ที่บ่น่าประทับใจ จนได้เฮ็ดให้พวกเขารู้สึกผิดหวังต่อกับการเดินทางมาเที่ยวลาวโดยก็อิงตามกับการโพสต์รายงานของนักท่องเที่ยวไทยได้ระบุว่า ฝากเตือนทุกคนเด้อ บทเรียนราคาแพง ใส่บาทราคาเกือบ สองพัน หรือประมาณหนึ่งล้านกีบ ในตอนเช้านี้ทำอิฐก็ตั้งใจว่าจะบ่ใส่บาตร พอพากันตื่นสวย เลยตั้งใจไปหาข้าวกิน ไปย่างเลาะตลาดเช้า แล้วปรากฏมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งย่างมาถามว่าสนใจใส่บาตรบ่คนละหนึ่งร้อยบาท หรือประมาณห หกสิบห้าพันกีบ แล้วทุกคนก็เลยตกลงกัน หลังจากนั้นน้องก็พาไปนั่งปูเสื่อ และอีกบ่ดนก็มีขนมมาเพิ่ม เปลี่ยนเป็นคนละสองร้อยบาท หรือประมาณ หนึ่งแสนสามสิบพันกีบ และอีกบ่ดนก็มีข้าวหลามมาขายตื่ม บอกว่าเอาเลยสองร้อยบาทพอพาหลาย แล้วพวกเขาก็เริ่มหน้าเสียด้วยความเกรงใจตามมารยาท แต่พ่อพาย่างมาเท่านั้นละ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวหลาย บรรดาป้าป้าแม่ค้ามาเป็นเก่ง จากน้องผู้หญิงเพียงคนเดียวตอนทำอีทแต่สุดท้ายก็มาเป็นรุ่นป้าแห่กันมา พร้อมนั้นก็มีการยัดเอาขนมยัดเครื่องของให้เฮาจากทางหลัง สามารถสังเกตจากในคลิปวิดีโอ เทอันนั้นเอาอันนี้มาวางใส่ มีการย้ายตะกร้า เอาของมาเพิ่มแล้วว่าว่าแถมใส่ สังเกตได้ว่าพวกข่อยบอกพ่อเลว และในขณะเดียวกันทางด้านภาคคู่บา ก็ปรากฏว่ามีการมาบิณฑบาตเป็นจำนวนหลายองค์ แล้วสุดท้ายพ่อใส่บาตรแล้ว อยู่ดีๆบรรดาแม่ค้าก็พากันคิดเงิน แล้วมาบอกว่าทั้งหมดรวมเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท หรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนกีบจนเฮ็ดเอานักท่องเที่ยวไทยแห่กันตกใจ บ่คิดบ่ฝันว่าเพียงใส่บาตรแน่ตอนเช้าจะต้องเสียเงินหลายถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไทย หรือประมาณ หนึ่งล้านกีบกันไปเลย และได้ส่งผลให้บรรดานักท่องเที่ยวไทยเหล่านี้ได้พากันเสียความรู้สึกไปตามๆกันต่อกับการบริการของแม่ค้าลาวในการใส่บาตรที่หลวงพระบางประเทศลาว ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกมา ก็ได้เฮ็ดเอาคนไทยจำนวนหลายแห่มายืนยันว่านี่คือเรื่องจริง และเป็นปัจจัยที่เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวไทยบ่สนใจมาเที่ยวลาว ดังคอมเมนต์ของคนไทยได้กล่าวว่า จบกันเฮ็ดแบบนี้นักท่องเที่ยวลดลงแน่นอน เคยถือคือกันจะบ่ไปอีกแล้ว เสียความรู้สึกหลาย เรื่องรถสองแถวคนไทยคิดราคาคูณสอง เป็นแบบนี้พักก่อนเด้อหลวงพระบางบ่ไปแล้ว ขอบใจเด้อกับข้อมูล กำลังวางแผนว่าจะไปเที่ยว แต่เจอแบบนี้ไปเที่ยวไทยดีกว่า และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวไทยบางส่วนที่พากันเปลี่ยนแผนบ่มาแล้วสปป.ลาว หลังจากรับรู้พฤติกรรมของแม่ค้าลาวที่มักจะมีการโกงเงินกับนักท่องเที่ยวไทย และพร้อมนั้นในขณะเดียวกันก็ปรากฏมีสื่อข่าวลาวรวมไปถึงเน็ตไอดอลอันดับหนึ่งของประเทศลาวก็มีการออกมาแซ่ต่อๆกันต่อกับเหตุการณ์ดังกล่าวจนได้เฮ็ดให้คนลาวจำนวนหลายได้รับรู้และพากันอับอายขายขี้หน้าไปตามๆกัน พออย่างที่ฮู้กันดีว่านักท่องเที่ยวไทยคืออันดับหนึ่งที่มาเที่ยวลาว และในปี สอง พันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นปีท่องเที่ยวลาว ที่ทางด้านรัฐบาลลาวพากันทุ่มงบประมาณหลายถึง ยี่สิบเจ็ด ตื้อกีบ หรือประมาณ สี่สิบ ล้านบาท เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวลาว แต่สุดท้ายก็กลับจะมาสะดุดย้อนการกระทำของคนลาวนำกันเอง ที่บ่พากันเป็นเจ้าบ้านที่ดี แต่กลับมาฉวยโอกาสเอาเงินโกงเงินนำนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะโตกับนักท่องเที่ยวไทย และด้วยเหตุนี้เองจึงได้เฮ็ดให้คนลาวจำนวนหลายแห่กันมาคอมเมนต์ โดยเฮาก็ลองมาอ่านคอมเมนต์ของคนลาวบางส่วนนำกัน ซึ่งคอมเมนต์แรกเพิ่นก็ได้กล่าวว่า ปลาตัวเดียวเน่าบดของ ขายหน้าขายตาเมิดประเทศชาติ การเฮ็ดบุญมันขึ้นกับศรัทธาของแต่ละคน บ่แม่นการยัดเยียดให้คนซื้อ อย่าเอานิสัยส่วนโตมาหากินด้วยวิธีนี้ มันเสียภาพพจน์ประเทศหมด เพราะบ่แม่นทุกคนที่จะเฮ็ดแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมา เสียชื่อเสียงหมด แทนที่จะให้เพิ่นประทับใจ แต่กลับไปเฮ็ดแบบนี้ คำถามคือ ถ้าเพิ่นบ่กลับมาเที่ยว แล้วจะได้ขายบ่ หรือจะกินเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทที่เดียวบ่แม่ค้าเอ่ย ถ้าคนเฮาเฮ็ดดีคนก็มา เฮ็ดบ่ดีแล้วไผจะมาเที่ยวบ้านเจ้านอ เห็นใจผู้มาเที่ยวแน่ แต่ก็หวังว่าคนไทยจะให้อภัย และกลับมาเที่ยวลาวอีกครั้งเด้อ คอมเมนต์ต่อมา ขอแนะนำแนะนำคนลาว ถ้าเฮาจะใส่บาตรแนะนำให้ตื่นเช้าแน่น้อยหนึ่ง แล้วไปซื้อข้าวเหนียวกับร้านขายข้าวประมาณ สิบพันกีบ แล้วก็ไปซื้อข้าวหนมตามร้านขายเครื่องทั่วไป มาใส่บาตรก็ได้เด้อ อยากได้อีหยังเฮาก็ซื้อมาใส่บาตรเองมันจะดีกว่า ขอโทษหลายๆเด้อ เสียใจกับกลุ่มคนที่เฮ็ดบ่ดีแบบนี้อีหลี เจ้าหน้าที่ก็ตักเตือนตลอด แต่พวกนี้มันบ่ฟังยังลักเฮ็ด จุดพิเศษนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยว แม่นเพิ่นบ่มักเรื่องพวกนี้ พวกมันก็เลยเอาจุดนี้มาหากิน คอมเมนต์ต่อมา เมื่อใจนำ
อุ๊ย หลวม อุ๊ย แน่น
อุ๊ย เหนียว
เด พวกที่เห็นแก่โตหาผลประโยชน์ใส่แต่โตเอง บ่คิดคำนึงถึงประเทศชาติ บ่คิดถึงผลกระทบโตกับคนอื่นเลย ควรออกกฎหมายห้ามบ่ให้มีคนเฮ็ดอาชีพขายเครื่องใส่บาตรให้นักท่องเที่ยวอีก แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวไปซื้อเอาตามร้านขายเครื่อง แล้วก็มาใส่บาตรเอง ถ้าเห็นไผขายเครื่องใส่บาตรให้นักท่องเที่ยว แม่นก็ควรมีการจับให้หมดเลย ເລື່ອງນີ້ມັນມີມາດົນແລ້ວ ແຕ່ກໍແກ້ໄຂຫຍັງບໍ່ໄດ້ ລະບົບການການທ່ອງທ່ຽວເຮົາຍັງດ້ອຍຫຼາຍ ຖ້າທຽບໃສ່ກັບປະເທດອ້ອມຂ້າງຍັງໄກກັນຫຼາຍ ບໍ່ມີຄວາມເອົາໃຈໃສ່ເຂັ້ມງວດຫຍັງເລີຍ ແຕ່ກັບເລື່ອງປັບໃໝນັກທ່ອງທ່ຽວ ເປັນຫຍັງຄືວ່າເອົາດີແທ້ ເປັນແບບນີ້ແລ້ວໃຜຈະຢາກມາທ່ຽວລາວ ຄອມເມັນຕໍ່ມາກ່າວວ່າ ບໍ່ຕິດອກວ່າເປັນຫຍັງນັກທ່ອງທ່ຽວຄືບໍ່ຢາກມາທ່ຽວບ້ານເຮົາ ມັນກໍຍ້ອນວ່າການກະທຳຂອງຄົນກຸ່ມນີ້ລະ ພວກເຫັນແກ່ໂຕສວຍໂອກາດ ເຂົາມາທ່ຽວບ້ານເມືອງເຮົາກໍດີລະເດ ແທນທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າປະທັບໃຈ ຢາກກັບມາທ່ຽວລາວອີກ ແຕ່ກັບມາເຈີແບບນີ້ ບໍ່ວ່າແຕ່ເຂົາທີ່ຈະຫຼາບ ແຕ່ເປັນຂ້ອຍກໍຫຼາບຄືກັນເດີ້ ຖ້າເຈີແບບນີ້ ນີ້ລະເພິ່ນວ່າປາໂຕດຽວເນົ່າໝົດຂ້ອງ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ຍ້ອນການປ່ອຍປະລະເລີຍຂອງພາກສ່ວນທີ່ມີຄວາມຮັບຜິດຊອບ ແລ້ວມັນກໍເຮັດໃຫ້ເສຍພາບພົດທາງປະເທດ ແນວນີ້ຈະເປີດປີທ່ອງທ່ຽວ ນັກທ່ອງທ່ຽວຈະໝັ້ນໃຈໃນການມາທ່ຽວຈັ່ງໃດນໍ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ຢາກໃຫ້ແມ່ຄ້າແລະຜູ້ຮັບຜິດຊອບມາເຫັນໂພສນີ້ແນ່ ຄວນມີການແກ້ໄຂແຕ່ດົນແລ້ວ ຢ່າພາກັນໂລບຫຼາຍ ຂາຍປົກກະຕິກໍກຳໄລມະຫາສານຢູ່ແລ້ວ ໃຫ້ຂ່າວສານໃນທາງບວກ ບໍ່ແມ່ນທາງລົບແບບນີ້ ການຄ້າຂາຍກໍພໍເໝາະພໍດີ ໃຫ້ເພິ່ນຍ້ອງຍໍເຮົາແນ່ເດີ້ ບໍ່ແມ່ນການຍັດຢຽດຂອງຕັກບາດແບບບັງຄັບກັບນັກທ່ອງທ່ຽວ ເຈີມາຫຼາຍແລ້ວ ເຫັນໃຈນັກທ່ອງທ່ຽວແນ່ ທີ່ພວກເຂົາຕ້ອງຈຳໃຈຈ່າຍ ແລ້ວເຂົາກໍຈະເອົາໄປເວົ້າຕໍ່ໆກັນ ແບບນີ້ຄວນແກ້ໄຂສາທ່ານເອີຍ ຄອມເມັນຕໍ່ມາ ຕ້ອງຂໍໂທດພີ່ນ້ອງຊາວໄທຫຼາຍໆເດີ້ ຕໍ່ກັບເຫດການທີ່ເກີດຂຶ້ນທີ່ມັນບໍ່ຄວນເກີດ ເສຍຄວາມຮູ້ສຶກຄືກັນເລີຍທີ່ເຫັນແບບນີ້
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ จบคลิปแล้ว อันนี้ก็คือเหมือนผมว่าแม่ค้ากับพระเณรนั่นน่ะ น่าจะรู้กันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นคงไม่เข้าแถวมากันเยอะขนาดนี้ ก็ด้วยความที่คนไทยนะครับ เป็นคนที่ขี้เกรงใจนะ แล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะไม่ค่อยอยากมีปัญหาครับ ก็เลยเลยตามเลยนะ ดูลักษณะเหมือนโดนบังคับแล้วก็เลยตามเลยไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ เลยทำให้นักท่องเที่ยวไทยกลุ่มนี้ก็เลยตกเป็นเหยื่อนะครับ ของขบวนการนี้ไปเลย ก็ดูแล้วก็น่าเสีย น่าเสียดายแทนประเทศลาวนะครับ ซึ่งปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวของประเทศลาวนะ เห็นเริ่มมีการโปรโมทปี สองพัน ยี่สิบสี่ เริ่มมีการทำประตูชัยปรับปรุงใหม่อะไรนั่นนะครับ ก็จะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็มีมาเกิดเรื่องแบบนี้ครับ คือ <laughs> ถ้าถ้าถามผมว่าอยากไปไหม ถ้าถ้าไปเจอแบบนี้ผมก็ไม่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 กล้าที่จะไปเที่ยวครับ เพราะว่ากลัวโดนหลอกลวงด้วยเนาะ แล้วมันมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเราโง่ครับ นักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็โดนหลอกเอาตังค์เนี่ยคือคือมันรู้สึกมันรู้สึกโง่ครับ ไม่มีใครอยากเป็นคนโง่หรอกครับ โดนเขาหลอก ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี <laughs> ก็ใครใครคนไทยคนไหนยังคิดว่าตัวเองเก่งไม่ไปแล้วไม่โดนหลอกก็ก็น่าจะไปได้อยู่นะครับ แต่ผมคงเที่ยวไทยดีกว่าครับ <laughs> ก็ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ